ครับผมสำหรับเกมที่ผ่านมาที่เราเจอกับเมืองทองครับก็เป็นเกมที่ดีนะครับนักเตะก็มีการพัฒนาเรื่องการเล่นเกมรับ วิธีก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องวิธีการเข้าทำการจบสกอร์ที่ที่ชัวร์แล้วก็ แม่นยำขึ้นนะครับผมสำหรับเกมที่ผ่านมาเราคิดว่าอาจจะเป็นเรื่อง จังหวะในเกม อาจจะเรื่องโชคไม่ดีที่เขาเตะบอลมาโดนแฮนด์บอลแล้วก็ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในการเสียประตูแรกก็ทำให้ทีมเราพลาดโอกาสในการที่จะ เล่นเกมตามแท็กติกของเราต่อครับผมลูกที่สองก็เป็นลูกของเซตพีซอาจจะ เขาอาจจะมงมงดีครับผมเราก็ทำเต็มที่แล้วครับ
หนทางยาวไกลแสนไกลแค่ไหนพร้อมเผชิญ
ครับสำหรับเคสของเหน่งสลิงคานนะครับที่จากแมตช์ที่แล้วมีที่มีการ กระทบกระทั่งเรื่องแล้วเกิดอาการบาดเจ็บหัวแตกครับก็ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมกับทีมได้ตามปกติครับผมส่วนนักเตะต่างชาติโซดาครับผมก็กลับมาซ้อมกับทีมได้ตามปกติเช่นกันครับผม นักเตะทุกคนที่จะใช้งานก็คือสามารถลงกลับมาซ้อมกับทีมได้สมบูรณ์กันทุกคนครับผม
และใจ ให้ทีมเราดำรงอยู่ยืนยงคู่
ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับเรื่องธรรมชาติฟ้าฝนมันก็ตกได้เมื่อ ตามตามฤดูกาลของเขาอะครับผมแล้วก็เรื่องสนามสภาพสนามเราก็มีการ ซ้อมสถานการณ์เรื่องฝนตกไว้อยู่แล้วครับผมก็อาจจะเล่นกับบอลกับพื้นอาจจะเล่นยาก ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแท็กติก ในการเล่นจากสถานการณ์นั้นๆนะครับ
ฝันใฝ่เหน็ดเหนื่อยมาเท่าใดเราไม่ท้อ
หลังจากเกมที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้ ได้รับชัยชนะสักเกมหนึ่งเลยครับสักเกมแรกเราก็ยัง อยากจะคว้าชัยชนะเกมแรกให้ได้ ก็นักเตะทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนักรวมถึงสตาฟแล้วก็ผู้บริหารทุกคนนะครับก็ทำงานกันอย่างหนักครับก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวสุโขทัยแฟนบอลมาช่วยให้กำลังใจทางทีมสุโขทัยด้วยนะครับผมก็ น้องๆทุกคนเขาตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับผมเพราะว่าผม คิดว่าน้องๆทุกคนนะมีทัศนคติที่ดีในการเล่นฟุตบอลให้กับสโมสร นี้อยู่แล้วครับผมก็ฝาก เชิญชวนพี่น้องชาวสุโขทัยมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับแมตช์ในวันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับ Bangkok United ผมว่า สนุกแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
เชียร์ทุกกำลังใจ พวกเราข้างข่าวไฟ